สวัสดีค่ะ สวัสดีทางเพจ YouTube TikTok นะคะ พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ วันนี้ มาเร็วนะคะ เที่ยง 23 นาทีเจอกับพี่กัลค่ะ วันนี้พี่กัลก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากนะคะ พร้อมกับเดี๋ยวช่วงท้ายก็จะมาตอบคำถามอีกเช่นเดิมค่ะ มีใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝาก ทักทายพี่กัลนิดนึงนะคะ ฝากทักทายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจดีๆให้กับพี่กัลค่ะ วันนี้มีสาระความรู้เรื่องของการนอนถดถอยนะคะ ในวัย 8-12 เดือนมาฝาก หลายท่านมาปรึกษาแล้วก็คอมเมนต์ถามพี่กัลค่ะว่าลูกวัย 8 เดือนนอนยาก ลูกวัย 1 ขวบ ไม่ค่อยนอนกลางวันนะคะ เกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ วันนี้ก็นำหนึ่งในสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ลูกเกิดภาวะการนอนถดถอยค่ะ พร้อมสิ่งที่ควรทำค่ะนะคะ สิ่งที่ควรทำก็คือสิ่งที่เรานำไปปฏิบัติได้แหละสำหรับ การนอนถดถอยที่เกิดขึ้นในช่วงวัยนี้ค่ะ ภาวะการนอนถดถอยหรือ sleep regression ค่ะ พี่กัลเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เต็มๆเลยเรื่องของ sleep regression ในแต่ละช่วงวัยค่ะ แต่วันนี้พี่กัลน่ะก็จะขอยกในช่วงวัย 8-12 เดือนมานะคะ sleep regression คืออะไร หรือการนอนถดถอยคืออะไร คือรูปแบบการนอนที่เปลี่ยนไปค่ะ ซึ่งมันเกิดจากความเปลี่ยนแปลงของสมอง การเปลี่ยนแปลงทางด้านการรับรู้ความคิดพัฒนาการอารมณ์นะคะ หรือแม้กระทั่งด้านร่างกายค่ะซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับลูกนะคะ อันนี้ที่พี่กัลกล่าวไปมันกระทบต่อการนอนค่ะคุณพ่อคุณแม่อาจจะพบว่าลูกของเรานะคะ มีการนอนยากขึ้น ตื่นบ่อยในช่วงกลางคืน กลางวันไม่ยอมนอนหรือนอนสั้นๆทั้งที่ก่อนหน้านี้นอนดีค่ะ หลายท่านก็จะมักจะมาถามว่าเมื่อก่อนทำไมนอนดี ทำไมเดี๋ยวนี้นอนไม่ดีนั่นเองค่ะ ซึ่งในช่วง2ขวบปีแรกของชีวิตเด็กเนี่ยค่ะ ก็จะมีเกิดการนอนถดถอยเนี่ยเป็นช่วงๆหลักๆแล้วจะมี 5 ช่วงค่ะ คือ 4 เดือน 8 เดือน 10 เดือน 12 เดือน 18 เดือน แล้วก็ 24 เดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกวันนี้เราจะไลฟ์กันช่วง 8-12 เดือนค่ะ ซึ่งการเกิดภาวะการนอนถดถอยเนี่ย บางคนก็เกิดเร็ว บางคนก็เกิดช้านะคะ ก็คือโดยประมาณตามที่พี่กัลบอกคร่าวๆ อาการจะอยู่นานไหมนะคะ อาการเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 5-7 วัน แต่บางคนคือถึง 2-3 อาทิตย์กันเลยทีเดียวค่ะ โอ้โหนะคะ ก็เลย อาจจะดูเหนื่อยล้ากันนิดนึงนะคะสำหรับการนอนถดถอยที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ มาวัยแรกที่พี่กัลจะบอกวันนี้ พี่กัลจะขอแบ่งเป็น 2 ช่วง ก็คือ 8-10 แล้วก็ 10-12 นะคะ ที่ sleep regression ค่ะ วัย 8-10 เดือน ใครมีลูกวัย 8-10 เดือนกด 1 ค่ะ ส่วนใครที่มีลูกวัย 10-12 เดือน ฝากกด 2 ให้พี่กัลนะคะ คือ วัยนี้ลูกจะเริ่มมีพัฒนาการด้านร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคลาน การเกาะ การปีนป่าย การเริ่มออแอฝึกพูดนะคะ เริ่มมีพัฒนาการกล้ามเนื้อมือนะคะ เอาสิ่งของต่างๆมาวางซ้อนกัน มีการรับรู้ถึงคนอื่นสิ่งของอย่างถาวรเด็กเริ่มเข้าใจว่าสิ่งนี้มีอยู่จริงแม้มองไม่เห็นนะคะโดยก่อนหน้านี้ถ้ามองไม่เห็นก็จะคิดว่าไม่มีแต่ตอนนี้คือเริ่มรู้แล้วนะคะ เด็กก็เลยจะมีอาการติดแม่ค่ะเพราะรู้ว่าแม่อยู่นะคะถึงมองไม่เห็นก็ตามนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ที่พี่กัลบอกไปนะคะวัย 8-10 เดือนนี่แหละทำให้ลูกเกิดการนอนถดถอยหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงการนอนนอนยากขึ้นนอนสั้นนอนตื่นบ่อยกลางคืนนอนตื่นทุกชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้คุณแม่ก็ถามว่า เราจะทำยังไงดีซึ่งการต้องบอกก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นที่เกิดการนอนถดถอยที่มันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายด้านอารมณ์พัฒนาการต่างๆเนี่ยถามว่าเราขจัดมันได้ไหมหรือกำจัดมันได้ไหมไม่ได้เพราะลูกเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะเริ่มโตขึ้นมีพัฒนาการต่างๆที่เปลี่ยนแปลงตามช่วงวัยนะคะถ้าคิดในมุมบวกก็คือว่าเอ้ยเดี๋ยวลูกเราจะมีพัฒนาการมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีอะไรที่มากขึ้นเริ่มโตขึ้นนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะสิ่งที่จะทำก็คือไม่ใช่การขจัดค่ะเราต้องรับมือกับมันนะคะสิ่งที่ต้องทำช่วงนี้นะคะคือข้อแรกค่ะ ช่วยลูกค่ะในการฝึกพัฒนาการใหม่ๆนะคะ ช่วยลูกให้มีโอกาสได้ทำพัฒนาการใหม่ๆค่ะช่วยให้เขาได้ทำพัฒนาการได้คล่องขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการคลานการยืนเกาะการเล่นสิ่งของค่ะทำกันบ่อยๆให้ทำเต็มที่ค่ะโดยเฉพาะในช่วงกลางวันนะคะจะไม่ไปฝึกกลางคืนค่ะกลางวันให้ทำเต็มที่ตอบสนองเขาเปิดโอกาสให้เขาทำเต็มที่ไปเลยนะคะ2ค่ะกอดอุ้มบ่อยๆนะคะไม่แอบหนีหายไปไหนนะคะไปไหนก็บอกลูกเสมอ นะคะเพื่อให้เขามั่นใจว่าแม่ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ให้เขาไว้ใจว่าแม่ไม่ทิ้งเขานะคะ3ค่ะเมื่อลูกเนี่ยหลับเองตอนกลางคืนได้แล้วนะคะ สิ่งที่เรา หากเกิดขึ้นหากเกิดการนอนถดถอยขึ้นห้ามกลับไปเริ่มต้นทำสิ่ง เดิมๆเช่นกลับไปโยกกล่อมกลับไปอุ้มกล่อมนะคะกลับไปให้กินนมกล่อมแบบนี้ไม่ได้ชีวิตจะไม่ไปต่อค่ะหากเราเริ่ม เลิกให้ลูกกินนมไปแล้วเลิกอุ้มกล่อมไปแล้วเลิก โยกตัวไปแล้วเราจะไม่กลับไปทำอีกนะคะก็ปล่อยให้ลูก หลับไปถึงแม้ยังหลับไม่ได้แต่ว่าก็ต้องช่วยเขาไม่กลับไปทำแบบนี้นะคะ4ค่ะเราต้องจัดตารางการนอนให้เหมาะสมนะคะวัยนี้นะคะเด็กเขาก็จะนอนวันละ2รอบนะกลางวันนะคะแล้วก็กลางคืนนอนยาวได้แล้วนะคะสำหรับวัย 8-10 เดือนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ มีช่วงวัยที่1เยอะไหมมีหลายท่านเลย2ก็มีนะคะโอเคต่อวัยไปมาเป็นช่วงวัยที่2ค่ะช่วงวัย12เดือนนะคะ วัยนี้ค่ะลูกจะพบว่าลูกเริ่มมีพัฒนาการเนาะเริ่มหัดเดินหัดพูดมากขึ้นนะคะ เด็กก็จะมีความตื่นเต้นกับพัฒนาการบางคนนี่เดินได้เดินไม่หยุดนะคะสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ ไป เคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนตัวไปจุดต่างๆได้ด้วยตัวเองนะคะทำให้ไม่อยากนอนกลางวันเลยวันนี้เราจะเจอเยอะมากว่าลูกอ่ะไม่อยากนอนกลางวันอยากจะเล่นมากกว่าค่ะ ทีนี้สิ่งที่ทำได้อย่างที่พี่กัลบอกว่ายังไงเราก็คือไม่สามารถกำจัดภาวะการนอนถดถอยได้นะคะเพราะมันบ่งบอกว่าลูกเรากำลังเติบโตเนาะเราก็ต้องทำข้อแรกค่ะจะคล้ายๆกันนะคะข้อแรกคือต้องใจ ฝึกพัฒนาการค่ะช่วยลูกหัดเดินให้มากในช่วงกลางวันพาจูงเดินพาเดินเกาะนะคะฝึกให้ลูกลุกนั่นบ่อยๆนะคะให้เล่นของเล่นนะคะให้ฝึกพูดนะคะอ้อแอก็พูดกับเขานะคะให้เขาทำเยอะๆในช่วงตอนกลางวันตอนกลางคืนจะได้ไม่ไปทำนะคะ2ค่ะวัยนี้ยังต้องการนอนกลางวัน2รอบอยู่นะคะ12เดือนนะ ถ้าวัยนี้เนี่ยเราต้องจัดตารางการนอนให้เหมาะสมนะคะ โดยนะคะการนอนกลางวันทั้งวันสำหรับเด็ก1ขวบหรือ12เดือนเนี่ยคือประมาณไม่เกิน3ชั่วโมงนะคะ รอบละประมาณ 60-75 นาทีค่ะ หลับประมาณนี้ไม่ให้เกิน3ชั่วโมงนะคะถ้านอนเกิน3ชั่วโมงเด็กวัย1ขวบเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหาการนอนตอนกลางคืนนะคะเราต้องแบ่งนอนคือรอบเช้ากับรอบบ่ายนั่นเองค่ะ โดยนะคะระยะตื่นสำหรับเด็กวัย1ขวบหรือว่า12เดือนเนี่ย เด็กนะจะตื่นนอนเนี่ย3ชั่วโมงก็คือเด็กอ่ะ จะ ตื่นและทำกิจกรรมประมาณ3ชั่วโมงจะเริ่มง่วงให้เราเริ่มสังเกตแล้วก็ให้พาเขาเข้านอนกลางวัน นะคะประมาณ3ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงครึ่งนี่แหละในเด็กวัย1ขวบนี้นะคะให้เราสังเกตการนอนของลูกค่ะ3ค่ะสิ่งที่ควรทำต้องรักษาสม่ำเสมอรักษาความสม่ำเสมอในกิจวัตรการนอนค่ะถึงแม้เขาจะไม่นอนค่ะแต่ก็ต้องพาเข้านอนตามเวลาที่เคยนอนในช่วงเวลาเดิมๆค่ะไม่ชวนเล่นค่ะเทคนิคแกล้งหลับแกล้งตายของคุณแม่เนี่ยต้องมาแล้วนะคะก็คือ พอถึงเวลาเข้านอนทำกิจวัตรต่างๆกินนมแปรงฟันเข้านอนปุ๊บอ่านนิทานเข้านอนปุ๊บปิดไฟ ไม่หลับก็ไม่เป็นไรค่ะแต่เราหลับ เราก็แกล้งหลับไปแต่อย่าลืมจัดพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกนะอันนี้ค่ะก็เป็นวิธีการที่ควรจะทำหากลูกเกิดการนอนถดถอยในช่วง 8-10 เดือนแล้วก็ 10-12 เดือนนะคะ แล้วก็ 12 เดือนที่จะเกิดขึ้นที่พี่กัลนำมาฝากค่ะ โอเคนะคะวันนี้นะคะก็หมดเวลาในการไลฟ์แล้ว20 นาทีนะคะเจอกับพี่กัลนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์แล้วก็ตอบคำถามต่อนะคะก็ฝากติดตามสาระความรู้ดีๆหน้าเพจพี่กัลค่ะวันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ